จังหวัดกาญจนบุรี กรมชลประทานจัดกิจกรรมตรวจติดตามโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง จังหวัดกาญจนบุรี เพิ่มศักยภาพน้ำต้นทุนเพื่อบรรเทาภัยแล้งให้พื้นที่ในเขตอำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา และอำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ชลประทาน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ ที่ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายพิเชษฐ์ รัตนประสาทกุล ผู้อำนวยการสำนักงานออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมเป็นประธานตรวจติดตามโครงการงานจ้างสำรวจออกแบบโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่สอง โดยมีนายวิทยาแก้วมีรองอธิบดีฝ่ายวิชาการ กรมชลประทานกล่าวต้อนรับคณะสื่อมวลชน มีนายสุพัฒน์ ศรีไพรวันผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายประสาทสุขอินทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี นายธนากรตันติกุลผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง นายสันติศักดิ์ศรีวารินผู้อำนวยการส่วนแผนงาน นายสรณคมช่างวิทยาการหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม รวมถึงผู้บริหารกรมชลประทานคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังการบรรยายภาพรวมและความก้าวหน้าของโครงการส่วนบริษัทกิจการร่วมค้า พี เอฟ ดับเบิลยู เอฟ ที เจ วี ได้กล่าวสรุปถึงความก้าวหน้าการสำรวจออกแบบโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี นายพิเชษฐ์รัตนประสาทกุลผู้อำนวยการสำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมกล่าวว่า กรมชลประทานได้เริ่มโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจากจังหวัดกาญจนบุรี มีลักษณะโครงการเป็นการก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ไปช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยแล้งของอำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา และอำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยองค์ประกอบของโครงการนั้นตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา และอำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ระยะเวลาดำเนินงานสำรวจและออกแบบรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหก สิบแปด เนื่องจากพื้นที่ในอำเภอดังกล่าวเป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากของจังหวัดกาญจนบุรี ประชาชนประสบกับปัญหาภาวะขาดแคลนน้ำ อย่างยาวนานจัดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งสูง จนถูกขนานนามว่าอีสานแห่งกาญจนบุรีและจากข้อจำกัดด้านสภาพภูมิประเทศ จึงไม่สามารถพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ได้ ถึงแม้จะมีการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำภายในพื้นที่เช่นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ฝายทดน้ำในลำน้ำ รวมถึงสระเก็บน้ำในไร่นาแต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่อับฝน จึงมีปริมาณฝนตกน้อยมาก ทำให้ไม่มีน้ำไปเติมยังแหล่งกักเก็บน้ำที่ได้พัฒนาไว้ และบางพื้นที่ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้ไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้อย่างเพียงพอ ดังนั้นการศึกษาในโครงการนี้จึงมีแนวคิดและแนวทางในการออกแบบของโครงการให้มีการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตราษฎรที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการ และ บริเวณใกล้เคียงตามนโยบายของรัฐบาลลดปัญหาการย้ายถิ่นฐานของประชาชน โดยการส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นมีอาชีพเกษตรกรรมที่มั่นคง รวมทั้งสร้างความเข้าใจ ร่วมกันระหว่างประชาชนและหน่วยงานภาครัฐอย่างจริงจังที่ผ่านมา โครงการได้จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนมาแล้วสามครั้ง รวม สิบเจ็ด เวทีได้แก่การประชุมปฐมนิเทศ โครงการการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่งและการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สอง ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายทุกองค์ประกอบ ของโครงการเพื่อนำเสนอข้อมูลรายละเอียดในการออกแบบองค์ประกอบต่างๆของโครงการให้กับผู้ได้รับผลกระทบที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนประชาชนผู้สนใจได้รับทราบ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆอันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน โดยมีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งอุโมงค์และอาคารประกอบอุโมงค์ผันน้ำขนาด สี่จุดสองศูนย์ เมตร ความยาวประมาณ ยี่สิบจุดห้าสองหนึ่ง กิโลเมตร จากอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ไปยังอ่างเก็บน้ำลำอีซู ที่มีความจุประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ด้วยอัตราการผันน้ำ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ท่อส่งน้ำ เอ็ม พี สอง บ่อพักน้ำหลุมรัง ประกอบด้วยท่อส่งน้ำ เอ็ม พี สอง ส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำอีซูไปยังบ่อพักน้ำหลุมรัง เป็นท่อเหล็ก ขนาด สองจุดห้าศูนย์ เมตร ความยาว สิบเอ็ดจุดสี่สอง กิโลเมตร อัตราการผันน้ำ สิบสอง ล้านลูกบาศก์มิลลิเมตรต่อวินาที บ่อพักน้ำหลุมรังขนาดพื้นที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ความลึกน้ำ สิบสาม เมตร ความจุที่ระดับเก็บกัก สี่จุดสองสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ระบบส่งน้ำไปยังพื้นที่รับประโยชน์ส่งท่อสาย เอ็ม พี แอล ส่งน้ำจากบ่อพักน้ำหลุมรังไปยังคลองส่งน้ำสายหลัก เอ็ม ซี เป็นท่อเหล็กเหนียวขนาด สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จำนวน สอง แถว ความยาว หกจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร อัตราผันน้ำ สิบ ลูกบาศก์ล้านเมตรต่อวินาที เชื่อมต่อด้วยคลองส่งน้ำสายหลัก เอ็ม ซี ความยาวรวม เก้าสิบจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร ช่วง กม ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง กม เก้าสิบบวกแปดศูนย์ศูนย์ เป็นคลองส่งน้ำคอนกรีตความกว้างคลอง สาม เมตร ความลึก สองจุดสามศูนย์ เมตร ลาดด้านข้าง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า อัตราส่งน้ำ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เขตคลองประมาณ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ไปยังพื้นที่รับประโยชน์ฝั่งซ้ายของคลองลำตะเพิน และพื้นที่ต้นน้ำสาขาของแม่น้ำท่าจีน โดยมีท่อส่งน้ำสายซอย ท่อส่งน้ำสายแยก ซอยรวม เจ็ดสิบสอง สาย ความยาว สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด กิโลเมตร ส่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตร สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ ในเขตอำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา และอำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายพิเชษฐ์กล่าวว่า การสำรวจออกแบบโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง จังหวัดกาญจนบุรีนั้นจะทำให้พื้นที่เกษตรจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ ในเขตอำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา และอำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี มีน้ำใช้เพื่อการเพาะปลูกตลอดปีปฏิทินและในฤดูแล้งจะมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอีกด้วย
ครับ ครับผมเองต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนหรือฤดูน้ำหลากนะครับทางสำนักงานชลประทานที่สองเองนะครับก็วางแผนตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลนะครับก็มีการเริ่มตั้งแต่มีการติดตามสถานการณ์สภาพภูมิอากาศนะครับอย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับว่าปริมาณน้ำที่ที่สำนักงานชลประทานที่สิบสองบริหารในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับก็จะเป็นน้ำที่เกิดจากสองส่วนนะครับคือส่วนหนึ่งคือน้ำที่เกิดในพื้นที่เองก็คือปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือปริมาณน้ำที่เกิดจากไหลมาจากทางนอกพื้นที่ทางด้านตอนบนนะครับซึ่งน้ำที่เราติดตามสภาพภูมิอากาศนะครับเราก็ติดตามทั้งในพื้นที่แล้วก็ พื้นที่ตอนบนนะครับ ซึ่งเราได้เตรียมการนะครับว่าจากการติดตามสถานการณ์เสร็จนะครับเราก็มีการพร่องน้ำนะครับในช่วงหน้าเขื่อนนะครับให้อยู่ในระดับที่สามารถที่จะใช้หน่วงน้ำได้นะครับรวมถึงนะครับอีกแนวทางหนึ่งก็คือเมื่อปริมาณน้ำไหลมาถึงหน้าเขื่อนนะครับเราก็จะมีพื้นที่ชลประทานหรือว่าระบบชลประทานทั้งทางฝั่งตะวันตกและทางฝั่งตะวันออกนะครับเพื่อเป็นรับน้ำตัดยอดน้ำเข้าไปนะครับปริมาณน้ำในในส่วนของการนำนำเข้าระบบฝั่งตะวันตกและตะวันออกรวมถึงช่องว่างที่จะสามารถหน่วงน้ำเหนือเขื่อนได้นะครับถ้าปริมาณน้ำมีปริที่เข้าสู่เขื่อนมีปริมาณมากจนในการบริหารจัดการเนี่ยจะไปกระทบกับพื้นที่ทางในระบบชลประทานนะครับแล้วก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับก็เป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการบริหารจัดการเนี่ยจะต้องมองในทุกมิตินะครับในเรื่องของพื้นที่ในระบบชลประทานรวมถึงผลกระทบทางด้านหน้าเขื่อนรวมถึงผลกระทบจากการระบายท้ายเขื่อนนะครับโดยเราเน้นนะครับเน้นในเรื่องของเอ่อการเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเรื่องของที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การแจ้งเตือนให้พี่น้องนะครับที่อยู่โดยเฉพาะที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำนะครับว่าในในการที่จะบริหารจัดการน้ำหรือการปล่อยระบายน้ำนะครับเราก็จะแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับจะแจ้งแจ้งเตือนล่วงหน้าให้พี่น้องสามารถที่จะรับรู้แล้วก็เตรียมตัวกับสถานการณ์ได้ทันนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการเตรียมการนะครับในเรื่องของเอ่อเครื่องจักรเครื่องมือหรือว่าบุคลากรโดยเฉพาะเรื่องเครื่องสูบน้ำเอ่อน้ำมันสำหรับใช้ในการสูบน้ำนะครับทางสำนักงานชลประทานที่สองนะครับก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับ และในการบริหารจัดการในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับเรามีบุคลากรที่พร้อม standby นะครับในพื้นที่แล้วก็ทางสายด่วนหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับถ้าทางพี่น้อง มีข้อเสนอแนะหรือต้องการความช่วยเหลือการสนับสนุนเนี่ยสามารถแจ้งได้ตลอดเวลาเราทางสำนักงานชลประทานที่สองพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือครับผม
สังวรเมฆปั่นข่าวภาพจังหวัดกาญจนบุรี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม